สวัสดียามเช้าจ้าพี่น้อง มิดซีรีใส่ละคน เอ้า เสด็จเจ้ามาเฮ็ดหยังนี่
โอ้ยเสร็จจระบีรถไฟเพิ่นครับ
โอ้ย อ่อนซ่อนเถอะบัดนี้ใส่เฒ่าแก่เจ้าเจ้าก็เลยมาเช็ดให้เพิ่น
เขาเกียอยู่ไสดอก
ฮะ
ถ้าเข้าแล้วนี่
เตี้ย ตายเลย
เพิ่นเปลี่ยนจระบีแหละเพิ่นเอาเฟี้ยงเจ็ดวัด
เตี้ยโอ้เนาะ
มันงามงามมันงามนะ
เออ โอ้บ่ธรรมดาได้เสียเดชมันแท้ว่าเราเจ้ามาแต่เช้าพุ่นนะ
เจ้าของรถเจ้าของบ่เซ็ตตะเกียร์เลยมาแตะเช้าเลยแล้ว
เตี้ยโอ้รถเจ้าของบ่เซ็ตได้เสียเซ็ตแต่รถเพิ่น
ของมันสิหา
<laughs> รถเจ้าของมันขี้หายแล้วบ่เซ็ตพะนะเซ็ตแต่รถเพิ่นรถเพิ่นงามเนาะ
ไอ้เนาะมันมีห้วย
โอ้เนาะโอ้บ่ธรรมดาเด้อเสียเดชนี่ มื้อนี้เจ้ามาขามให้เพิ่นอีกติ
แม่นครับ รถเจ้าของจอดไว้
โอ้ผู้เสียสละเนาะรถเจ้าของจอดไว้เนาะมาขับให้เฒ่าแก่ใหญ่เนาะ
ยังไงเพิ่นหยุดงานบ่ได้รถเพิ่นรถหกล้อดำก็ต้องแล่นงานเนาะ
โอ้ ฝั่งนี้ก็เช็ครถนะคะเช็ครถถ่าเฒ่าแก่ใหญ่ ตอนนี้บรรยากาศก็ยังเงียบสงบอยู่พี่น้อง
ยังไงบอกให้เช็ดน้ำมันเช็ด
เจ้าอัดจระบีให้เล่าไปล่ะ
แล้วก็บอกมันใส่เหลียวอาจจะได้มันยืมมันต้องรัดเรามันยืม
เต
มันหลายแล้ว
อันนี้ก็เป็นเบื้องหลังชีวิตนะคะ ไอ้หนุ่มรถดั้ม ก็สิประมาณนี้ล่ะ มื้อนี้วุ้นมาแต่เช้าวุ้นเลยได้เห็นเบื้องหลังชีวิตหมู่เพิ่นปกติวุ้นสิมาสวย มาสวยก็บ่ได้เห็นหยังดอกนี่ พี่แต้มก็ทำความสะอาดหน้ารถนะคะ ตีเล็กก็อัดจระบี ส่วนเสียเดชก็เช็ดจระบีให้เฒ่าแก่ว่าซั่นเห็นมันขี้ตาเปียกว่าซั่นว่า เห็นมันเลอะเทอะมันบ่มันบ่งามตาว่าซั่นแล้วว่า เราก็จัดการเช็ดจนเหลี่ยมม่องๆพี่น้อง ฝั่งนี้ก็ทำความสะอาดรถกันไป ส่วนตีเล็กอัดจระบีแล้วพี่น้อง แต่ว่าบักขั้นเขียวนี่จักไปไส เห็นแต่รถคนเสีย ฝุ่นหลายค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเช็ครถรอ เท่าแก่เตรียมความพร้อมออกจวด พุ่นเสียเดชเล่าสุดยอดอีหลีว่าเรามาแตะกอนหมู่พุ่นเราว่า มื้อนี้วุ่นมาแต่เช้ายังบ่เช้าทอเล่านะเอ้าคิดเบิ่ง เรามาตั้งแต่หั้นได้แจ้งพุ่นเราว่าเราอยากขับรถใหม่แฮง <laughs> อิ๊ว เราว่าเราเรานอนก็บ่หลับเราว่าเราอยากขับรถใหม่แฮงปานใดสิแจ้งเนาะเราว่า เราได้ขับแต่รถเก่าเนาะเราก็ได้ขับรถใหม่เราก็หาวแล้วบาดนี้ ไปออกคันใหม่ไปเจ้า ไปออกมาอีกจักคันแหม เสี่ยเดชมาตั้งแต่ท่านได้แจ้งพุ่นนะ ฝั่งนี้ก็เวลาอ่านเขาต้องแอลต้องไปนำเด้ เออนั่นล่ะ <laughs> เอาไหม มันแอลต้องมานำเด้ มันต้องมีจังหวะในการอัด สิมาอัดแข็งๆจะสั่นจระบีนบ่เข้าดอก เออ เออสั่นละ <laughs> เบิ่งท่าอัดจระบี <laughs> อันนี้ก็เป็นบรรยากาศก่อนลุยงานพี่น้อง ช่วงนี้ก็ยังอยู่พิกัดเดิม บ้านคูบอน ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอคูเมืองนะคะ ช่วงนี้ก็เสี่ยเดชก็สิมาประจำตำแหน่งแทนพี่ต้น พี่ต้นติดธุระนะคะ ยังดีเด้มีคนสแปร์ล้อก็สั่นก็หกล้อก็นอนกินข้าวลิง นอนถางาน
ไปเอาเองตัว
<laughs> ก็ยังว่าผู้ใดขับแมคโครเป็น ผู้ใดขับแมคโครเป็นผู้นั้นนั่นได้เปรียบยังว่า
เย่วนขับแล้วเนาะ
เว้ยปุ้งกี้โอ้อันกะบ้าหมู่เจ้าสิยังบ่โว้ยขับรถดำมาคอยเดินหน้าเป็นอย่างเดียวคอยถอยหลังบ่เป็น <laughs>
นำบ้านเขาแล้ว
อิ๊ ว
เจ้าก็เรียกปากหม้อคนเดียวเด้อปากหม้อคนเดียวคนเดียวได้หอยคำว่าแข็งเดียวอะ
เออ
นี่คนเดียวอยู่เลย
โอเคค่ะทุกคน นี่ก็เว้านัวหัวม่วนสาระบ่ต้องถามหา มีแต่ความม่วนความฮาพี่น้อง สิมาซ่าบุญบ่ได้ดอกบุญบ่คนคนบ่มีสาระ ไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็มาเบิ่งเบื้องหลังชีวิตไอ้หนุ่มรถดำนะคะ ว่าตื่นเช้ามาเฮ็ดหยังแหน่ เพราะว่าส่วนหลายมาแต่สวยบ่ได้ยามเช้า ส่วนทางพุ่นกับพ่อครัวนะคะ หนุ่มหยังก่อตี
หนุ่มมอส
หนุ่มมอสนะคะ ช่วงนี้หนุ่มมอสจะมาประจำตำแหน่งเป็นพ่อบ้าน เป็นพ่อครัว เป็นหนุ่มแจกตั๋วนะคะ เพราะว่าหนุ่มทิวนี่ถูกตัดขาถิ่มแล้ว <laughs> ไปเหยียบลวดหนามมานะคะเฮ็ดหยังบ่ทันได้ได้ตอนนี้อยู่ในช่วงรักษาตัว ก็ได้หนุ่มมอสมาดูแลนะคะ ล้างถ้วยล้างบวงเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ทีมงานนะคะ ก็เฮ้ยแม่นหยังวะเนี่ย โอเคค่ะพี่น้องไปแล้ว เตรียมลุยงาน ตอนนี้เช็คความพร้อมรอเฒ่าแก่แล้ว เพราะว่าบ่รอบ่ได้เฮาบ่ฮู้หม้องเทนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าวุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ